ขณะนี้ครับ มันก็จะเป็นการจับงูเห่านะครับ โดยบ่าววีระนะครับเนาะ เพิ่น อุ้ย มาแล้วครับ โอ้โหครับ สุดยอดเลยครับเนาะ
ครับ ผมพร้อมแล้วเด้
ครับ พร้อมแล้วมั้งครับ พร้อมแล้ว งู
คือแหวกดูก่อน
มันเลื้อยเข้าไปทางขวดนะครับนะ
เบา
เปิดทีละแผ่นนะครับ เปิดทีละแผ่นครับ เห็นไหม
ผมอยากจะจงอางแล้วครับ
มันเลื้อยไปทางขวดนะ มันเลื้อยไปทางขวด
มันไปถึง
เออ อยู่ทางวิวหมองหมอ อันนี้นี่ มันเลื้อยไปทางบาตรนี่ เออ หมองบาตรมันขดใต้บาตรบ่ อุ้ย เอาปิดไว้ ปิดไว้ เอาปิดไว้ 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 เอาปิดบาตรไว้ เร็วเร็วเร็ว ปิดไว้ ปิดไว้
ตัวใหญ่มาก
ปาดครับ งูเห่า งูจงอางแล้วครับเนี่ย
งูจงอาง ให้ไปตาให้ เดือดลิ้นแป๊ดเลย
ว้าย มันอยู่ในบาตรครับ
เป็นตาโดดใส่หรือเปล่า
ครับ โอ้ ตกใจนะครับ ว่างั้นเนาะ
ครับ
โอ้ ว่างั้นบ่ได้รูปเลยว่างั้น
เอาไป แล้วออกไปมันจะโดด
เอาถุงปุ๋ย เอาถุงปุ๋ย มาแล้วครับ จอมจับงูครับ โอ้ยครับ พี่น้องเอ้ย ครับ นี่ครับ นี่งูจงอางครับ งูจงอาง ครับ มาแล้วครับ นี่ โอ้โห นะ เราทำงานอยู่ฟาร์ม ฟาร์มโชคชัยงูเห่ามาก่อน <laughs> นี่ครับ สำหรับงูตัวนี้อยู่ในนี่ครับ นี่ อยู่ในบาตรห้างอันนี้ครับ โตบักใหญ่เลยครับ เฮ็ดจั่งใดจึงจะเอาออกได้ครับนี่ ครับ
เอาตายหาแล้ว เดี๋ยวนะ
ครับ
หาวิธีกัน
หาวิธีได้เอาครอบ
หาสังกะสี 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 แบนๆ แบนๆ แบนๆ
โอ้ การวางแผนจับงูจงอางนะครับ โดยระหว่างพระกับโยมนะครับนั่น ครับ <laughs> นะครับ พระกับโยมก็กำลังเนี่ยครับ งูอยู่ในนี่ครับ นี่ เนี่ย มันเป็นงูจงอางหรืองูเห่าไหมครับ แต่มันตัวใหญ่มากเลยครับผม เป็นจังไงเนาะวันนี้ โอ้ครับ โอ้ ที่นั่น เอา แต่ว่าเอาตอมาครับ ตอมา
เอ้า มันก็เลื่อยหนีดิ
บ่ บ่เลื่อย บ่เลื่อย
ต้องเอาใส่ใช่ไหม
บ่ เขาจังเทเอา ก็จังเทโพกลงนี่นะ
เทโดดใส่นะพี่ครับ
บ่แม่น บ่แม่น เจ้าไปหาไม้มาเทียบาตรให้เขามานี่นะ
นี่จะถีบเข้าไป นี่จะถีบเข้าไป กดบาตรไว้
เออ กดบาตรไว้ เอา
กดบาตรไว้ จะถีบไปเข้าไป
ครับ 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 ครับผม นะครับ นะครับ การจับงูจงอางครับ
เอาใส่ทั้งบาตร เออ
โอ้ย มันเขา โอ้ย งูเขาอีหลี พิษมันออกมา โอ้ คันนี้บ่ได้เนี่ย
เอาอีกบ่เลย ซ้ำเสียงนี่
เอาไป ปิดเลย ปิดเลย
เอาละ นี่ตอน
เอาได้เฝ้า เอาเฝ้า
อ๋อ มันพ่นพิษใส่นั่น
โอ้โห ครับ ใส่บาตร เสียงขู่ฟ่อๆ เลยครับ
หู อ่ะ อัดเสียง อัดเสียงมัน อัดเสียงมันพูดเลย
ได้ยินไหมครับ เสียงขู่ครับ โอ้โหครับเสียงขู่ครับเสียง โอ้โหครับงูเห่าครับ ผมยกไปแล้วครับ
เอาละขาไม่ขาได้เยอะเฮ็ดที่ไหนล่ะนี่บัดนี้ขาปะเอาไป
บ่ขาเอาไป ไปแล้วครับไปแล้วครับ ขนาดจับงูครับจับได้แต่ไม่มีเอาออกไม่ได้เป็นครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สวภาก็ ถือโอกาสจับงูมานะครับ นี่มันซ่อนอยู่ในบาตรพางนะครับ ของพระ ก็ต้องหากระสอบป่านแหละครับ ถึงขั้นนี้แล้ว ฮะ
เอาไปให้เบิ้งแน่
ไปก่อน
หลวงพ่อบอกเอาไปเบิ้งแน่
ฮะ
หลวงพ่อบอกเอาไปให้เพิ่นดูแน่ครับ
เอาไปเพิ่นเบิ่งด้วยล่ะ
เดี๋ยว
ครับ ก็ต้องเอาใส่สอบนะครับเนี่ยโอ้โห
ต้องเฮ็ดไอ้นี่เป็น
แต่โอ้โหถ้าสอบรั่วอันตรายนะครับอย่างเงี้ย ครับก็กำลังวางแผน
หาแป๊บ
วางแผนนะครับ
สอดแล้วก็ทำตัวดึงพอคล้องได้ก็แบบที่เขาจับงูกันน่ะแหละ
นั่นแหละทำอย่างนั้น
เขาทำอย่างนั้นนะหาแป๊บอ่ะแล้วก็เอาเชือกคล้องแล้วก็พอมันพอหัวก็คล้อง
แต่เราต้องหาหัวมันให้เจอก่อนนะครับ
ดึงเลย
ปล่อยชิดด้วยไหมไม่เอามาเอามาเดี๋ยวเราต้องเอาเชือกมัดยัดยัดยัด
ลองแล้วมันตอดดังที่เราต้องเฝ้าฮุบที่พ่อลงเถอะ
ยัดเลย
เอาเรื่องครับโอ้โหครับ
เดี๋ยวมัดเองก่อน เอา
เอาหนึ่งโอ้มันบ่เว้ยบ่เว้ยแบบนั้นดอกบ่เอาออกรถไหม
เอามึงกำไว้หน่อยดิเอา
บ่เฮ้ยเฮ้ยมันติดขึ้นมา
กำไว้ดิกำไว้ดิกำไว้ดิออกนะออกนะ
เบิ่งดูมันโดดขึ้นมาบ่
ไว้ขอบมันพอดีเลย ขอบมันแล้ว
เอาออกเทออกให้มันจะขอบ
เอาจับเชือกขอบมันแล้วอ่ะ แล้วก็เขย่า เดี๋ยว
เฮ้ยขอบบ่
ยังเดี๋ยวมันติดโดดออกมาดิ เดี๋ยว
เห็นบ่
นี่
ตัวใหญ่ปานนั้นถึงนี่
ครับ
โอ้ยสำคัญ
ยังให้นี่
คู่ดังแห้งๆครับครับ
เฮ้ย
ไหนครับไหนครับ
เฮ้ยมาเลยออกมาดิ
ออกมาเลย
ยัง
อยู่ยังไงวะตัวใหญ่ปานใดเนี่ย
นี่ครับเต็มบาทเลยครับ
เต็มบาทแล้วครับ ประมาณกะสิซ้ำแขนเล็กน้อยเดี๋ยวอย่างนั้นซ้ำแขนเล็กน้อยพุ่นประมาณเม็ดหนึงแหละครับ
ประมาณ
เม็ดหนึงได้อยู่
ประมาณขนาดนี้
คือมัดดีแท้
อุ้ย
เอาใส่นั่น
แต่พวกเขาจับเนี่ยเขาจับง่ายๆที่เขาเอามือไปกดหัวลงทีละเดียว
อันนั้นแม่นครับ
อาชีพอาชีพอาชีพต้องเอาใส่ถังไว้ดู
ครับ
นี่แหละ
ถังแดงมันขึ้นได้ป่ะครับเนี่ย
ถังแดงมาใส่
ถังแดงครับมัน
มีป่ะ
ครับถังแดง
เพราะว่ามันเป็นงู
ที่ไส
นี่สอบเลย เป็นงู
ตัวใหญ่บ่
ตัวซับแขนเล็กน้อย
แล้วมัน
ประมาณเมตรหนึ่งเงาเมตรหนึ่ง
จับได้ว่าหม่องใด จับได้หม่องใด
อยู่หน้ามองคอยยุ่น มองทางเขาห้องน้ำ มององค์แดง
เอาเลยจะไปเห็นมันได้ยังไง
การย่างพัดไปมาเป็นเอียงกันปัดมืองูไปยกพอว่า ย่างกายมันไปแล้วดิ
ดื้อหยังมัน ดื้อหยัง
เอาถังแดงมาใส่ครับเพื่อจะส้มมานะ
ระวัง
โอ้ยขยะ
มัดมันแล้วนี่จะเอาถังแดงไปใส่อย่าไปปล่อยใส่
ออกไปปล่อยปลาคนนะครับ ปล่อยปลาอ่อยให้มันกินหนู
มัดปากดีแล้วบอก เปิดได้ออกมา
โอ้สูง คนสูงกว่านี่สิ
ลองดู
มัดปากแน่นเลย
ขึ้นมา
เอ้ยอย่าเอามันออกมามัดเป็นเส้นดีแล้วเอาเอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยบัดเอาหัวมันลงตัวเนาะ
เอ้ยอย่าเปิดอย่าเปิด
เอาหัวมันลงตัว
หัวลง
เอาเจ้าเปิดแล้วเจ้าสิหัวลงได้ไง
เอ้ยอย่าเปิดเถอะย่านอันตราย
มันออกมาได้เด้อ
เอากระสอบลง
เอาสอบเดี๋ยวมันนี่นั่น
มันสิไต่กระสอบขึ้นแล้ว
มึงก็ต้องบ่แก้มันจะออกยังไง
โอ้ยเพิ่นนี่ไม่เอาขึ้นมาไม่โอ้ยบอกเอา
โอ้ยสิหายเดี๋ยวสิจับมันเนาะ
เบิ่งนี่วิธีเฮ็ดนี่
ไปแก้มันสิทายเห็ดหยังเนี่ย
ขึ้นมาจังซี่ แล้วก็แก้เลยนะ
นั่น
โอ้ยอย่าไปทายเถอะหาเรื่อง
แก้แล้วจะมัดปากบ่ปันมันบ่ง่ายปานมันซ่าคือจังในงูนี่วิ
มันสากว่าคน
โอ้ยจุดเจ้านี่อุ่นนี้หรอก
นั่น
ไว้ยากกันนี้เนาะ
เฮ้ยใส่มันสลอเนาะ
ถ้ามัดแล้วก็ยังสิหาเรื่องอยากเบิ่งอยู่
แต่เพิ่งนั่นแหละเฮ้
ไปว่ามันหยัง
ยสลอเราถ่ายวิดีโอในการปล่อยไฟ
ไม่ค่อยจะทายออกจริงๆ
เร็วๆครับมันติดมือมา
บ่ สิปิดเอาไปปล่อยทั้งถุงซะน่ะพ่อเบิ่งดูจึงพากันเฮ็ด เอา
ว้าว
โอ้ยมาทำได้
นี่น่ะ
ทำไมไม่ขึ้นทุกคืน
โอ้ยออกแล้ว
โอ้ยเนาะมัดดีแล้วก็ยังหาเรื่อง
ป๊าด
ตัวใหญ่ปะเดี๋ยวให้
ป๊าด
งูยัง
เอาตัวมา
เดี๋ยวมันสิเลื่อยขึ้นมานะ
มาเรื่อยไม่ได้หรอก
งูยังเหรอ
ปวดแล้วครับ ปื๊ดตัวใหญ่วันตัวน้อยวันตัวนี้
ดูดูมาดูดู
ตัวใหญ่ปะ
ตัวสับแขนพี่
แล้วสิไปปล่อยแนวไหนสิเฮ็ดจังใดสิก็เป็นเอา
โอ้ปล่อยเอาไปยาก
เอาไม้บ้างบ้างใส่ไม้มา
มัดแล้วก็ยังมาแก้อีกพ่อเอ้ยจะมีเจ้าอีก
เอาหลวงพ่อไปคนเอา
เออ
เบ้อเบ้อ
เอาไม่ทัน
เอาอีกบัดนี้มันก็สิงับเอาได้บัดนี้หาเรื่องบัดนี้
บ่กลัวมันอะไรอัจฉริยะอยู่แล้ว อัจฉริยะ
โอ้ย
เศร้าเด้อเศร้าเด้อ
อัจฉริยะอยู่
มันโดดขึ้นมาโอ้ยตัวนี้ไปโดดฮอดที่นี่กัน
เศร้าเถอะเอาไปปล่อยเถอะ จะสู้อันเบอร์ยุคไหนแล้วห่วงสุขภาพดู
เอายืนใส่ มันโดดมาถึงดอกที่ไป
ใกล้หลวงพ่อซื่อๆดอก
เอามันไปใส่เขาในกระสอบเลยคือจังบ่
มันหลี งัดขึ้นไป
มาแล้วเจ้าแหละสิเอาสิไปปล่อยอยู่ สิเอามาเวอร์มาเบิ่งอยู่
ไว้
เห็นไป
มันเป็นทหาร นี่จับไว้
ดื้อแล้วพ่อเนาะ
หัวมันแล้ว
กูละกูเอา
เออ เอาออกเลย
มันติดมานั่งกระสอบวะนี่ โอ้ย อะไรเนี่ย
มันบ่ติด มันอยู่ข้างใต้ มันอยู่ข้างใต้
มันบ่ถึง มันโดดบ่ถึงหรอก โอเค
โอเคแล้ว
มันโดดแล้ว ดูเห็นบ่
เห็น
ไปดู
แม่เบี้ย
งูเห่า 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 ไปเลย ไปเลย
อาจารย์
กูตีหลังมันหักอาจารย์ กูตีหลังมันหัก ไปทำไมหัวเปิ้ลอยู่ไหม
โอ้ย ข้าจะมา
ครับ ครับ เต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับพวกเขาครับ
งูเห่า งูเห่า บ่จะวาง
เอาไปใส่แม่
วีระ เอาเรื่องมาให้แนวกระสอบ วีระ วีระกระสอบ ตีกระสอบ เร็ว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  มานี่ เอามานี่ เนี่ย เขียนไป วีระมันสิเข้าไปในวิหาร โอ้ย อย่าไปตีเว้ย อย่าไปตี อย่าไปตี ตายคักๆ โอ้ย บ่น่าเอาลง
จะซื้อหมองนี่ไปให้หมดนะ เขาในวิหารจะสู
โอ้ย มันเป็นงูเจ้า
งูเห่า งูเห่า
ให้อุบัติ
โอ้ย อันตราย ใส่ละวีระมันสิเข้าวิหาร
แล้วเอาออกแม่
อย่าไปไล่มันแม่ละ มาสั่งมารับผีเด้อ โอ้ย เพิ่นนี่แม่ผี
อย่าให้มันเข้าวิหาร
เอาถือ ถือ โซ่ไทย โซ่ไทย
เออ